โอ้ยพี่นิวใส่เคตายผมจะถามเลยแต่ไม่ได้ถาม
ไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบ เออเดี๋ยวไปขอเพื่อน
ตายหนึ่ง
เดี๋ยวถือลงไว้เผื่อ
ไอ้ไก่ก็พอปู
โอ้ถือไปแล้ว
ไหนเคเล่นอยู่ตรงไหน
โอ้ยหาตู้ยาไม่เจอเว้ย
ไวไวไวยิงเยอะแล้วยิงเยอะแล้วด่วน
เว้ย
เยอะอยู่เยอะอยู่
แม่มเลยอ่ะ
ไอ้มันข้ามมาชาร์จมันข้ามมาชาร์จ
เซิร์ฟอะไรนะเซิร์ฟ
barrier barrier
เออ
เดิมเหรอ
หกสิบหกสิบ
หกสิบเร็วเร็วเร็ว
หกสิบอยู่บ้านหน้าต่างอยู่บ้านหน้าต่าง
ไม่ตายว่ะ
เดี๋ยวช่วยเขาให้เดี๋ยวช่วยเขาให้บ้านหน้าต่าง
สวย Mos ไปอีกไปอีก
แอล เอส บ้านแดง
ถอยไปหน่อย
ตายหนึ่ง
ตาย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 ลบยี่ลบยี่บ้านหน้าต่างลบยี่สวย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจะตายแล้ว
เอ้ยแดงหนึ่งแดงหนึ่ง ขออยู่ขออยู่หนีแล้วหนีแล้ว
โดนหนักไปว่ะ
ชั้นสองชั้นสอง
อะชั้นสอง
ใครจะโดดโดดมาเลย
แล้วสองตายหมด
สวย
เดี๋ยว
บอกเพื่อนไม่ยิงอ่ะหลังบ้าน
โอ้โหเสียงตีน
ใครไอ้ Mos มาแล้วอ่ะบ้านบ้านจะปีไอ้ไม้บ้านนี้มาแล้ว
ในบ้านช่วยหน่อย
ช่วยช่วยตึกหน่อย
โอ้โหเสียงตีนหลังบ้าน
หน้าบ้านใครดักให้หน่อยนะ จะเล่นหลังบ้านให้
หลังบ้านตายหนึ่งหลังบ้านตายหนึ่ง
สวย
ในบ้านตีให้หน่อยดิใครวะเนี่ย
ผมผม
ตีตีพี่หน่อยคอนอสอ่ะ
ตีแล้ว
ตึกคุมตึกใหม่ดันลงมาหน่อย
เฮ้ยมันเข้าเข้าข้างรั้ว
ไอ้ใครใครใครคุมตึกใหม่
เพราะภูมิมันตึกกับพี่แต่
ข้าง
ดันมา
หลังเข้าพวกพี่ไง
รั้วรั้วสองชั้นละรั้วไม้สองชั้นนะ
หลังบ้านมีหนึ่งหลังบ้านมีหนึ่ง
มอสบ้านสองชั้นมาบ้านสองชั้นมา
รั้วไม้สองชั้นเข้าหน้าบ้านสองชั้นละ
ลงมาบ้านสองชั้น Mos ถอยมา
<coughs> หน้าบ้านสองชั้นแล้วนะ
ไปท่าเกิด
ไม่ตายวะ
เนี่ยตรงเนี้ยพี่แจ็คเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
กูต้องขึ้นตึกใหม่วันนั้น
รั้วนอกรั้วนอก
โอ้โหเกือบตายเฮีย
อุ้ยอุ้ย
โอ้กูตายเลยเฮีย คิว บี แซด เออ
หน้าบ้านนั่นนี่ เฮ้ยมันวิ่งเข้าแปดห้าหน้าปั๊มตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ผมจะกลับมาดักตรงนั้นนั่นแหละมาไม่ทัน
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่ ตึกใหม่แล้วผมคนเดียวอ่ะ
หน้าหน้าบ้านใครตีหน่อยไอ
พี่โจ๊กเล่นที่อะไรวะ
ไอเซนแซกนี่ใครวะไอเซนเอ็กอะ
ตีเขาตี
ตีตีหน้า
ไอทีไอที
ตีเขา
บ้านให้หน่อย
ตีแล้วตีแล้วรับดิ
กูเล่นห้า
รับตีก่อนในบ้านอะ
พี่หมอรับตีหน่อยพี่
แต่มอส
มอสตึกใหม่ผมโดนแล้วอ่ะ
มอสรับตี
เว้ยกูดันดันกระโดดพอดีปั๊มยาแล้วแบบกดกด
เฮ้ยในบ้านมันเข้าไอไอตึกใหม่อะเข้าชั้นหนึ่งแล้วนะ
เฮ้ยเคลียร์ผีให้หน่อยดิตึกใหม่อ่ะไม่มีปืน
แปดห้าเข้าอีกนี่ว่า
อืมจะเก็บโล่ขึ้นมาหน่อยเชี่ย
แม็กกูจะหมดแล้วเนี่ย
ไม่หลังบ้านเต็มเลย
แล้ว
สองสามตัวสองตัว
ลองอยู่ลองอยู่
โอ้โหเฮียไม่มีใครเคลียร์ผีให้เลยวะ
ไอ้โจ๊กเยอะมากช่วยกูด้วยฮัลโหล
เออกูช่วย
หลังหลังบ้านแดงเข้าสองสามตัว
ตึกใหม่ผีมัน
เฮ้ยตรงไหนมีเกาะมั้งวะขอเกาะหน่อยดิให้มีมองอะไรไม่เห็น
ตรงตรง barrier มี
ตึกใหม่นี่ของใครเนี่ย
บนหลังคาตัวนึง
เก็บไปก่อนเลยแจ็คเก็บไปก่อน
ไม่มีหลังคาไม่มี
มีดิกูได้ยินเสียงเดินอยู่
ใช่เหรอกูยังอยู่บน
โอ้
ตึกใหม่
โหหลังบ้านเป็นล้านเลยเฮีย
ช่วยหน่อยดิโอ้โหกูอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีใครมาหาเลยจบแล้วสวยแล้ว
กูวิ่งไป
พยายามอยู่พยายามอยู่
แม็กกูจะหมดแล้วเลยแม็กขึ้นขึ้นแล้ว Mos โอ้ตาย
กูขอช่วยอยู่ขอช่วยอยู่ โอ้ตายสุดเกิดเลยเยัดเท่ ตายตรงนี้เกิดแปดห้าไอ้สัส มันมันอยู่มันอยู่ไม่ได้เว้ยมันต้องชาร์จมึงอะเพราะกูยิงกดหลังมันอยู่เฮีย
แปด
หันมาทีเอ้าหยุงหลัง
เอาดิของเก็บก่อนนะ
มันมาออหน้าไอ้ตรงกำแพงหลายตัวเนี่ย
ติดเอาของเก็บก่อนนะ
ไม่มีใครช่วยกู
ออสเข้าไม่ได้เลยมันอออยู่ตรงกำแพงอ่ะ
ตั้งเหลือสามคนสี่คน
ไปยิงหลังแล้วหลังรั้ว
ลงกู
อ้อมอ้อมอ้อมวิ่งเข้าบ้านไปเลยชิบหายไม่ได้
เข้าไม่ได้กูดักฟุ้งฟิ้งอยู่
วิ่งเข้าหน้าบ้านเลย
เดี๋ยวเขาจะสร้างไม้ให้ โอ้เข้าหลังบ้านแล้ว
อุ้ยเฮีย
สี่โมงสี่แม็กเต็มเลย
เออเมื่อกี้เก็บจะเสร็จอยู่
ไอ้ผีมา
แม็กมาเล่นเนี่ย จะขึ้นบ้านหนึ่ง
โอ้พี่ตายว่ะ สองตัววิ่งเข้าแล้ว
เฮ้ยข้างหลังบ้านมาเหรอ
เออ
โอ้
สองตัว
มอนกับกูมอนกับกู
พี่หาย หลัง
ที่ออกไปชาร์จแม่งวิ่งเข้าพอดีไง
สวย Mos ที่ไหนบ้าน
โอ้ยสไนไอ้เหี้ย
ชิบหาย
พี่หน่อยผมยิงกันเอง
ปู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 ครับเอ็มเก็บโล่มาแล้วปู
เออ
โอ้โหเยอะเมื่อกี้นะ
อะไรวะ
อยู่เต็มเลยข้างล่าง
เฮ้ยใต้
ยาเยอะไม่ยังไม่ทันใช้เลยคุย
ใต้ตึกใหม่ชั้นหนึ่ง
ไอ้ตายไป
โหลโหลโหลใต้ตึกใหม่ใต้ตึกใหม่
ปูครับ
โอ้เพื่อนติด
อะไร
เอ็มเก็บโล่มานะเอ็มเก็บโล่มานะ
เก็บอย่างอื่นไปด้วยไป
เก็บดีเอ็กมานะ
อ่ะเก็บให้หมดเลยไป
พูดเองนะ
เก็บมึงเก็บไปให้หมดเลยไปถ้าจะขนาดนั้นเนี่ยเก็บไปให้หมดเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สไนบนไฟตายสไนตายหมดเฮ้ยสไนล้านโล
แปดห้าเกิดแปดห้า
เฮียแล้วจะไปเอายังไง
แปดห้าเกิด
ไม่ได้ไปได้เราไปไม่ได้
ได้ได้ได้โหลโหล
ใต้ใต้ตึก
มันสิบเลยเฮ้ยห้าหก
โอ้ยเฮียมาเต็มเลย
ตรงไหนล่ะ
มันดักรั้วสองชั้นเยอะพี่ Mos มันเก็บยาก เดี๋ยวผมเก็บเดี๋ยวผมสเตลให้
ไปไหนวะ
โหมาสไนเต็มเลยพี่ก้า
ฮัลโหลรั้วรั้วรั้ว
เจมส์ขึ้นยังไงวะเจมส์
เอาเพื่อน
เพื่อนดูดูทางปีนให้ด้วยนะ
เพื่อนตายเพื่อนตายได้ไงวะ
เฮ้ยกูรอดกูได้
ตายไม่ตายเพื่อนขึ้นไปข้างบน
ไม่รู้ให้ใครไป
ไม่เคลียร์รถเป็นเทนเนี่ยบ้านสาลาย
เฮียมันยิงทะลุได้ไงวะเฮีย
ทนายบน
ยิงทะลุเฉยเลย
มันเห็นตีนนิดเดียว
โอ้โหเหี้ย
กูมาแล้ว
ขาขึ้นมาเฉยเลยเฮีย
รถบ้านน่าจะเฮ้ยเดี๋ยวยิง
โอ้ตายไม่น่าพลาดเลยฮะเจ็บปวดแก๊กแก๊กแก๊กใส่หน้าแม่ง
โอ้
ไอ้ควายมองอะไรเรานั่นน่ะ